ประธานกรรมการการเลือกตั้ง ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด ณ จังหวัดนครปฐม เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอิทธิพร บุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด ณ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม โดยมีนายอรรถวุฒิ พึ่งเนียม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วย ดอกเตอร์วิรัตน์ ปิ่นแก้ว อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด นายสมยศ บุญทาน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมสังเกตการณ์และให้การต้อนรับ ซึ่งบรรยากาศโดยรวม การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ตามแนวทางปฏิบัติที่ทางสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้ง แจ้งซักซ้อม ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎเกณฑ์กติกาที่ต้องปฏิบัติให้กับคณะกรรมการประจำสถานที่เลือกสมาชิกวุฒิสภาและผู้สมัครอย่างเคร่งครัด นายอิทธิพร บุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้งได้กล่าวว่า จังหวัดนครปฐมมีผู้สมัครที่ผ่านจากระดับอำเภอจำนวน สองร้อยสิบ คน ทุกคนได้มารายงานตัวตามเวลานอกจากนี้จังหวัดนครปฐมมีคำร้องในระดับอำเภอจำนวนหนึ่งเรื่อง สำหรับการเลือกตั้งสวระดับจังหวัดไปสู่ระดับประเทศนั้นเป็นไปตามทำนองเดียว ระดับอำเภอ และจังหวัดจะมีความห่างของระยะวันแตกต่างกัน แต่ของระดับประเทศจะมีระยะเวลาตามกฎหมาย สิบ วัน ประธานกรรมการการเลือกตั้งได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้แม้ว่าประชาชนจะไม่ได้เป็นผู้เลือก เพราะกฎหมายระบุให้ผู้เลือกสมัครมาแล้วเลือกกันเอง แต่ประชาชนที่สนใจทั้งวันนี้และในวันเลือกระดับประเทศก็สามารถติดตามการเลือกได้ ด้วยการไปที่สถานที่เลือกที่ระดับประเทศโดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ Impact Arena เมืองทองธานี หากท่านใดสนใจที่จะไป เรามีการจัดสถานที่ให้ได้เยี่ยมชม สังเกตการณ์อย่างสะดวก จะมีกล้องวงจรปิดให้ชม สามารถให้เห็นการลงคะแนนได้อย่างชัดเจนค่ะ สำหรับท่านที่ไม่มีเวลาไป สามารถตรวจสอบข้อมูลผู้สมัครที่มีอยู่ได้ที่เว็บไซต์ กกต.และแอปพลิเคชัน Smart Vote ซึ่งง่ายต่อการตรวจสอบเป็นอย่างมากค่ะ ท้ายนี้ กกต.ได้ย้ำถึงกระบวนการเลือกตั้งสวครั้งใหม่ของประเทศว่า ขอให้ประชาชนมั่นใจว่ากกต.ทำตามกฎหมายชัดเจน รวมถึงระเบียบที่ออกมาโดยอาศัยตามกฎหมาย มีการปฏิบัติตามอย่างครบถ้วน ถูกต้อง แม่นยำ โดยการเลือกตั้งระดับประเทศในครั้งนี้จะทำให้ดีที่สุด แม่นยำที่สุด แล้วก็จะทำงานชิ้นนี้ด้วยจิตใจบริการคือ ผู้สมัครเราต้องช่วยเหลือสนับสนุนให้บริการทุกๆประการเท่าที่ทำได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วผู้สมัครที่รับการเลือกตั้งจะเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาต่อไป
ปฐมนี่ผู้สมัครที่ผ่านจากระดับอำเภอเนี่ยสองร้อยสิบคน ทุกคนก็มารายงานตัวตามเวลานะครับ แล้วก็มีคำร้องในส่วนที่เป็นจังหวัดนครปฐมนี่หนึ่งเรื่อง เป็นคำร้องในระดับอำเภอนะครับ ระดับจังหวัดเนี่ยขณะนี้ของนครปฐมยังไม่มีคำร้องนะครับ คำร้องที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยณขณะนี้มีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด เรื่อง เป็นคำร้องที่เกี่ยวกับกระบวนการ สิบเอ็ด เรื่อง ซึ่งคำร้องเกี่ยวกับกระบวนการกกต.ต้องมีหน้าที่พิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนวันเลือกระดับจังหวัด ซึ่งทั้ง สิบเอ็ด เรื่องที่มีแล้วก็พิจารณาไปเสร็จแล้วนะครับ ไม่กระทบต่อการเลือกวันนี้ ส่วนคำร้องอีก หกสิบเจ็ด เรื่องเป็นคำร้องที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกสวครั้งนี้ ซึ่งก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ว่าคำร้องเนี่ยเป็นคำร้องตามระเบียบที่สามารถรับไว้พิจารณาได้หรือไม่ ถ้าเป็นคำร้องที่ถูกต้องตามระเบียบ ก็จะมีการตั้งสำนวนสืบสวนไต่สวนต่อไปครับ แต่ของระดับประเทศเนี่ยกฎหมายให้เวลาเรา สิบ วันนะครับ เพราะเป็นกระบวนการที่เป็นกระบวนการขั้นตอนสุดท้าย จะมีผู้สมัครเยอะ และเชื่อว่าครบทุกกลุ่ม แล้วก็เชื่อว่าจะมีการคะแนนลงคะแนนรอบแรก และรอบไขว้ด้วย ในขณะที่ระดับอำเภอระดับจังหวัดอาจจะมีรอบแรกไม่กี่กลุ่ม รอบไขว้มีอาจจะมีครบหรือมีไม่ครบก็แล้วแต่ แต่เมื่อตัวเลขทั้งหมด ทั้งจังหวัดพอมารวมกันแล้วเนี่ยเชื่อว่าการเลือกเนี่ยใช้วิธีการเดียวกันจำนวนการลงคะแนนจำนวนผู้ได้รับเลือกผลสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มละสิบคนสำรองกลุ่มละห้าคน ซึ่งเรา ตั้งใจเต็มที่ครับว่าจะให้ทำให้ได้ในวันนั้น และเชื่อมั่นว่าทำได้ครับ ครับในครั้งนี้แม้ว่าประชาชนจะไม่ได้เลือก เพราะกฎหมายระบุให้ผู้เลือก สมัครมาและเลือกกันเอง แต่ประชาชนที่สนใจนะครับ ทั้งวันนี้และในวันเลือกระดับประเทศ ก็สามารถติดตามการเลือกได้ด้วยการไปที่สถานที่เลือก ที่ระดับประเทศเราจะจัดที่ Impact Arena เมืองทองนะครับ ท่านสนใจไปเรามีการจัดสถานที่ให้ท่านได้เยี่ยมชม สังเกตการอย่างสะดวก จะมีกล้องวงจรปิดให้ท่านได้ชมด้วย และสามารถจะจัดสถานที่ให้ท่านได้เห็นการ ดำเนินการการลงคะแนนได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาไปก็สามารถตรวจสอบข้อมูลผู้สมัครที่มีอยู่ในเว็บไซต์กกต.และมีอยู่ในแอปพลิเคชัน Smart Vote ซึ่งง่ายต่อการตรวจสอบมากหากท่านสละเวลาโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบแล้วก็เป็นการมีส่วนร่วมในการเลือกนะครับ ท่านก็จะพบว่าในระดับอำเภอที่ท่านอยู่เนี่ยมีใครเข้ามาระดับจังหวัด จากระดับจังหวัดมีใครเข้าไปประเทศบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ท่านสามารถทำได้และผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ
News24 สถานีประชาชน ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว ภัทรดาสุวรรณ รายงาน